สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่าย วันที่ 21 เดือน 10 2565เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 20 จ้า รอบเช้าเนาะแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 76 รูด ผลของรอบเช้าเนาะจ้าบนออก 41523 สำหรับรอบเช้าหลุดไปเนาะจ้า 2332 นี่ก็มาใน รอบเช้าเนาะจ้าให้รอบบ่ายมารอบเช้าเนาะจ้าเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับ นิเคอิรอบเช้าเนาะจ้า ให้รอบบ่ายก็มาออกเช้าเนาะจ้าเพราะว่าสูตรตัวเจาะนี่เขาสิเป็นสูตรตัวเดียวกันเนาะถ้า ตัวเจาะกับตัววินเนาะจ้าสำหรับสูตร แนวทางฮานอยของแอดจอยแต่ว่าแอดจอยนี่ให้แยกเนาะจ้า สำหรับรอบบ่าย32รูด ผลของรอบบ่ายจะบนออก696 96กะรูดไปเนาะจ้า2ตัวล่างรอบบ่ายออก42 42กะเข้ากันไปเต็มๆเนาะจ้า24เนาะจ้าเอาได้เฮได้กรีดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าสำหรับ ฮานิเคอิมื้อนี้เนาะจ้าเข้ารอบบ่ายเนาะล่างจะ42 24เน้นๆเต็มๆกันเลยทีเดียวจ้าเด่น2รูด2เด้งจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามนิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้าวันที่20กับเข้ารอบบ่ายเนาะจ้า42 24เน้นๆเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเดี๋ยววันที่21กับมารอลุ้นกันต่อเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมนิเคอิวันที่21เนาะจ้าก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า ก็ฝากพี่ๆ FC กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้จะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะจ้ารับชมรับฟังเพื่อ ความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า รอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่4กับ 4กับ3รูดแนวทางมื้อนี้ก็ตัวเดิมๆสำหรับตัวเจาะเด่น4รูด4มี4 4 6 4 5 49 เขาตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้ะแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปเนาะจ้ะ43 31 36 39 35 35 32สำหรับรอบบ่ายมื้อนี้อยู่ที่65รูด เด่น6รูด6มี64จ้ะ62 61 63 69จ้า สำหรับเด่นหามี56 52 53 59 54จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้าถ้าพี่น้อง FC ตัวมักตัวใดชอบตัวใดกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสำหรับตัวที่แอดจอยเน้นอยู่ที่59 53 52 64 63 6 62 35รอบเช้า35 3 32 36 46 45 41นี่คือแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่21กะประมาณนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าแอดจอยขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าครั้งนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ 8,000 Subscribe เนาะจ้าก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC นิดหนึ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ค่อยได้ค่อยโดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า